สวัสดีค่ะนุ้ยนะคะนุย้ยตอนนี้นุ้ยอายุ38ปีแล้วนะคะเมื่อก่อนนะคะนุ้ยมีปัญหาเส้นเข้าสะบักนะคะเส้นเข้าไหลติดตซ้ายเนี่ยค่ะไหลติดนานมากนะคะประมาณ 4- 5หเดือนเลยก่อนหน้านี้ได้ไปรักษาด้วยการนวดปลายเส้นนะคะนวดแผนไทยนะคะให้เขาดึงเส้นให้อากาศก็ไม่ดีขึ้นค่ะแล้วก็ได้ไปรักษา ด้วยเพื่อนฝรั่งแนะนําให้ไฟบําบัดด้วยวิธีการของหมอฝรั่งเน,ะน,นเาะก็คือใช้ไฟฟ้าช็อตนะคะช็อตสะบักหลังอ่าแล้วค่อยๆทากายภาพบําบัดนะคะนุ้ยก็ไปทําการกายภาพบําบัดมาแล้วก็ให้เพื่อนนวดคลายเส้นให้ทุกวันก็อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะจนนหนึ่งค่ะเมื่อตอนต้นเดือนมีนาหนุ่ยได้มารู้จักตัวผลิิภันวิลล์เนี่ยค่ะก็คือมีคนแนะนํามาว่า ให้ลองทานดูอะคะ่ะเพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่ามันลดอักเสบมันช่วยเสริมมวลกระดูกให้ลองทานดูว่าจะเป็นยังไงลุยก็เลยได้ลองรับมาทานดูนะคะครั้งแรกที่ทานตคนแรกค่ะก็คือ,อาทานไปได้อันหนึ่งอาทิตย์กว่านะคะคนที่ได้ก็คือไหลมันเริ่มคลายเริ่มยกแขนขึ้นยกขึ้นได้นลคะ่ะ วิเจอร้เริ่มรู้สึกตื่นเต้นก็เลยทานอตต่อเนื่องมาทุกวันนะคะทานต่อเนื่องมาทุกวันไหลก็เริ่มคลายขึ้นได้เริ่มยกได้ค่ะหมดไปตอนนี้ค่ะหมดไป2ขวดแล้วนะคะกําลังจะเริ่มเปิดขวดที่3นะคะกำลังจะเพิ่มเพิ่มขวดที่3ามนี้หมดไป2ขวดแล้วนะใช้เวลา2เดือนกว่าตอนนี้ค่ะจากที่ไหลยกไม่ได้ตอนนี้ยกได้แล้วนะคะยกขึ้นอย่างนี้ได้แล้วค่ะจากที่เมื่อก่อนที่ยกไม่ได้เลยแล้วก็ควยหลังแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะควยไม่ได้เลย วันนี้่อยได้แล้วนะคะตอนเนี้ยค่ะอ่าตอนนี้ค่ะรู้สึกว่าเกิดผลลัพธ์จริงๆก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะใครนี่ที่มีปัญหาปวดอักเสบภายในนะคะตรงนี้เขาช่วยได้นะปวดข้อปวดเขาเขาก็ช่วยได้ตัวนี้ลองปหาทานดู